สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีมีเฮง episode นี้นะครับผมจะมาชวนคุยกันในเรื่องของการจัดห้องทำงาน ให้ถูกหลักตามฮวงจุ้ยนะครับแล้วจัดห้องทำงานอย่างไร ให้เรามีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน คลิปนี้มีคำตอบนะครับ เริ่มต้นนะครับเราจะมาชวนคุยกันก่อนว่า การจัดห้องทำงานนะครับหรือว่าโต๊ะทำงานเนี่ยสามารถทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน หรือว่าในส่วนของที่ทำงานของเรานะครับ ทั้งสองส่วนเนี่ยใช้วิธีการในการจัดได้เหมือนกันนะครับ โดยหลักการนะครับ โต๊ะทำงานหรือว่าห้องทำงานเนี่ยจะต้องเป็นห้องที่มีลักษณะมั่นคงนะครับ เป็นห้องที่เสริมบารมี เพราะฉะนั้นเรื่องของความมั่นคง แข็งแรง แล้วก็เรื่องของความสงบเนี่ยมีผลมากๆเลยในกรณีที่เป็นผู้บริหารนะครับ เรามาดูในส่วนของการวางโต๊ะกันก่อนนะครับว่าการวางโต๊ะที่ดีนะครับ ที่จะส่งเสริมให้เรามีอาชีพการงานที่เจริญรุ่งเรืองเนี่ยคืออะไรบ้าง โดยด้านหลังของโต๊ะนะครับจะต้องเป็นผนังที่เป็นผนังทึบมั่นคงแข็งแรงนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมีความสำคัญมากเนื่องจากว่าตำแหน่งในการวางโต๊ะทำงานเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เราเรียกว่าตำแหน่งบารมีนะครับ การที่ด้านหลังมั่นคงแข็งแรงเนี่ยมันทำให้เรามีพลังมันทำให้เรามีบารมีในการที่จะออกไปทำงาน ออกไปเผชิญกับโอกาสใหม่ๆ โอกาสในความท้าทายในการทำให้อาชีพการงานของเราเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นในกรณีที่ด้านหลังเนี่ยมันไม่ทึบมีคนเดินผ่านนะครับ มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้ผู้ที่นั่งทำงานเนี่ยเสียสมาธิได้ อันนี้นะครับจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ บางครั้งเนี่ยผมเคยเจอเคสที่ผู้บริหารเนี่ยวางเอกสารไว้ด้านหลัง แล้วก็จะมีเลขาเข้ามาหยิบเข้ามาค้นนะครับ เข้ามาลื้อในส่วนเอกสารต่างๆนำออกไป อันนี้แหละครับเรียกได้ว่าเป็นการจัดฮวงจุ้ยที่เสียละ เนื่องจากว่ามีความเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังเนี่ยทำให้หลังเนี่ยไม่มั่นคง อันนี้เรียกว่าเสียนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะต้องเป็นพื้นที่ที่มั่นคง ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ ไม่มีผู้คนเดินผ่าน ถ้าต้องการจัดตำแหน่งเอกสารที่เป็นเอกสารที่เป็นความลับ เราอาจจะจัดไว้ด้านข้างของโต๊ะด้านซ้ายหรือด้านขวา อันนี้ถือว่าไม่ผิด ตำแหน่งของโต๊ะนะครับ เราจะไม่ให้วางใต้คาน เนื่องจากว่าคานเนี่ยเปรียบเสมือนพลังงานที่ไม่ดีนะครับ เป็นพลังงานที่ทิ่มแทงลงมา วิธีการแก้ไขก็คือแค่เลื่อนตัวโต๊ะทำงานออกมานะครับ โดยเฉพาะจุดที่ต้องให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษคือ คานโดนโต๊ะเนี่ยยังไม่ร้ายแรงเท่ากับคานโดนตัวคนนะครับที่นั่งทำงานอยู่ ถ้าเลี่ยงได้นะครับ เลี่ยงทั้งโต๊ะ แล้วก็เลี่ยงทั้งในส่วนของตัวผู้ที่ทำนั่งทำงานอยู่นะครับ ให้ออกมานอกพื้นที่หรือรัศมีของคาน แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับ ตัวโต๊ะเนี่ยโดนคานได้ แต่ตัวคนเนี่ยห้ามโดนคาน ส่วนเรื่องของแสงสว่างนะครับ แสงสว่างที่ส่องลงมาเนี่ย ถ้าแสงสว่างนั้นปะทะโดยตรงกับผู้ที่นั่งทำงานนะครับ อันนี้เนี่ยจำเป็นที่ต้องย้ายเพื่อไม่ให้ตรงกับคนที่ทำงาน แต่แสงสว่างเนี่ยสามารถที่จะส่องลงมาโดนบริเวณของโต๊ะได้นะครับ อันนี้ถือว่าไม่ผิด อีกตำแหน่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ก็คือเรื่องของการวางโต๊ะไว้ใต้ห้องน้ำ โดยเฉพาะตำแหน่งที่ต้องให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษคือใต้โถส้วม ถ้าไม่โดนโถส้วมเนี่ยถือว่ายังไม่เสียมากนะครับ แต่ถ้าโดนโถส้วมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องย้ายโดยด่วนเลยครับ ถือว่าเป็นเรื่องเสียหายอย่างร้ายแรงเลย อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับที่ต้องให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ก็คือเรื่องของตำแหน่งในการวางโต๊ะใต้เครื่องปรับอากาศ เครื่องปรับอากาศนะครับในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเปรียบเสมือนตัวคานเลยทีเดียว เหมือนกับการนั่งใต้เครื่องปรับอากาศเนี่ยก็เทียบเท่ากับการนั่งใต้คานนั่นเอง โดยเฉพาะนะครับเครื่องปรับอากาศแบบแขวนนะครับ อันนี้เนี่ยส่งผลร้ายแรงมากกว่าเครื่องปรับอากาศแบบวอลไทหรือแบบติดผนัง เพราะฉะนั้นถ้าเลี่ยงได้นะครับตำแหน่งที่นั่งของโต๊ะนะครับที่เราทำงานไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร หรือว่าเป็นผู้ทำงานปกติเนี่ย ก็จำเป็นนะครับที่จะหลบเลี่ยงในส่วนของตำแหน่งแอร์นะครับเพื่อไม่ให้วางไว้ เหนือหัวหรือว่าเหนือโต๊ะทำงานของเรานะครับ ซึ่งจะส่งผลเสียเทียบเท่ากับการนั่งใต้คานนั่นเอง คราวนี้เรามาดูกันอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญมากๆเลยนะครับ ในการจัดฮวงจุ้ยโต๊ะทำงาน คือเรื่องของการวางโต๊ะทำงานนะครับ ไม่ประทะประตูทางเข้า การที่วางโต๊ะทำงานประทะประตูทางเข้านะครับทำให้มีกระแสพลังงานเนี่ยพุ่งเข้ามาแรงจนเกินไปทำให้คนที่นั่งบริเวณนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ไม่ติดโต๊ะนะครับ มีเรื่องที่เข้ามาให้คิด มีเรื่องต้องเข้ามาให้ตัดสินใจหรือกังวลมากจนเกินไปนะครับตำแหน่งการวางโต๊ะทำงานที่ไปปะทะกับประตูด้านหน้าเนี่ยจึงไม่เหมาะกับตำแหน่งของผู้บริหาร หรือว่าผู้บริหารองค์กร แต่ตำแหน่งนี้นะครับสามารถวางได้ในกรณีที่เป็นโต๊ะของเลขานุการ เป็นโต๊ะของแอดมินหรือว่าเป็นโต๊ะของเซลล์นะครับ สามารถวางโต๊ะทำงานปะทะกับประตูได้โดยตรงนะครับ อันนี้ถือว่าไม่เสียหายในทางฮวงจุ้ย และแล้วก็มาถึงเรื่องที่ทุกคนรอคอยนะครับ นั่นคือการวางตำแหน่งโต๊ะเพื่อรับโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของเรานะครับ เราจะวางตำแหน่งไหนถึงจะเหมาะสมที่สุด และรับโชคลาภได้ดีที่สุด ถ้ามองห้องเป็นห้องสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วมีประตูทางเข้า ตำแหน่งที่จะวางโต๊ะเพื่อรับโชคลาภได้ดีที่สุด คือตำแหน่งที่ทำมุมทะแยงกับประตูนั่นเอง ถ้าประตูเราอยู่ตรงกลาง ตำแหน่งที่จะรับโชคลาภนะครับในการวางโต๊ะทำงาน คือบริเวณใกล้กับมุมซ้ายและมุมขวาของห้อง แต่ในกรณีที่ประตูนะครับอยู่ด้านซ้ายสุดหรือขวาสุดของห้องนะครับ เราก็เพียงแค่ลากเส้นทะแยงมุมนะครับ ไปบริเวณมุมของห้องที่อยู่ตรงข้ามกับบริเวณประตูนะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของตำแหน่งรับโชคลาภและเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมในการวางโต๊ะทำงานของเราแล้วนะครับ จะสังเกตในภาพนะครับว่าตำแหน่งในการที่เราจะวางโต๊ะทำงานเพื่อรับโชคลาภนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งบริเวณมุมของห้องนะครับ ซึ่งทะแยงมุมกับตัวประตู ตัวประตูนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของการที่เปิดรับโอกาส เปิดรับโชคลาภหรือพลังงานที่ดีเข้ามานั่นเอง ถ้าเรานั่งถูกตำแหน่งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดักจับโชคดีนะครับ ดักจับพลังงานที่ดีได้ เอาเข้ามาไว้ในโต๊ะทำงานของเรานะครับ ก็เป็นการส่งเสริมให้เราได้รับโอกาสที่ดี ได้รับโชคที่ดี ทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานได้นั่นเองครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะนำวิธีการเหล่านี้นะครับกลับไปใช้ประยุกต์ใช้นะครับที่บ้านของคุณผู้ชม หรือว่าที่ทำงานของคุณผู้ชมได้เลยนะครับ แล้วลองไปปรับดูว่าโต๊ะทำงานควรวางอยู่ตำแหน่งไหน โดยเฉพาะนะครับโต๊ะทำงานควรจะวางอยู่ในมุมรับโชค อยู่ในมุมที่เปิดรับกระแสที่ดีที่สุดนะครับในห้องทำงานนั้นๆ เพื่อให้ชีวิตของเรานะครับมีความก้าวหน้าและก็เจริญเติบโตได้รวดเร็วที่สุด เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิธีการจัดห้องทำงานเพื่อรับโชคลาภเพื่อสร้างโอกาสและความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของคุณผู้ชม ด้วยหลักการง่ายๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกลับไปสำรวจห้องทำงานของคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงาน แล้วนำหลักการต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ไปปรับนะครับเพื่อรับพลังงานที่ดี เพื่อรับโชคลาภที่ดี อยู่ในมุมที่ถูกต้อง เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้โอกาสได้โชคนะครับมีความเจริญรุ่งเรือง มีความก้าวหน้าในอาชีพการงาน และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สามารถที่จะแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมนำหลักการต่างๆ ไปปรับใช้ในชีวิตของเพื่อนๆได้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Living of Things ของเรา ผมจะนำเคล็ดลับดีๆแบบนี้แหละครับ มาให้กับคุณผู้ชมอีกในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลากันไปก่อนนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณผู้ชมจะอยู่ดีมีเฮงนะครับ